สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ผมนะครับในเว็บแรกที่ได้ลองฟังเลยเนี่ยคือเรื่องของเสียง สวัสดีครับ AV Tech Guide Review วันนี้ผมมีหูฟังเสียงดีเกินราคาอย่าง HUAWEI FreeBuds SE มาแนะนำกันนะครับ หูฟังตัวนี้เนี่ย คือถ้าเราดูเฉพาะจากราคาของเขานะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยดูเหมือนว่าเราไม่ควรคาดหวังอะไรจากหูฟังรุ่นนี้มากเกินไปเลยล่ะครับ แต่หลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วนะครับผมรู้สึกเสียดายนิดหน่อยนะครับที่หูฟังตัวเนี้ยมันมาถึงเรามาให้ผมได้ลองช้าเกินไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าขนาดราคาปกติอย่างนี้เนี่ยนะครับผมยังรู้สึกว่ามันคุ้มเกินราคาเลยครับถ้าเกิดมันมาก่อนหน้านี้นะครับทันตอนช่วงที่หัวเว่ยเขาทำโปรโมชั่นในช่วงแรกเนี่ยที่เขาขายกันแค่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยผมบอกให้เลยครับว่าถูกเหมือนได้ฟรีเลยทีเดียว แม่อันนั้นก็เวอร์ไปหน่อยครับเอาแค่ว่าถ้ามันได้ราคาถูกกว่านี้นะครับมันก็ทำให้การดูรีวิวของท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักตัวหูฟังตัวนี้กันก่อนนะครับ HUAWEI FreeBuds SE เนี่ยเขาเป็นหูฟังไร้สายแบบ True Wireless นะครับก็คือเหมือนมันมันไม่มีสายต่ออะไรเลยนะครับแยกสองข้างอิสระดีไซน์เป็นแบบกึ่ง in-ear นะครับมีให้เลือกด้วยกันสองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับตัวสีฟ้าเนี่ยถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่ามันออกไปทางโทนเขียวๆนะครับเขียวๆนิดหน่อยไม่ได้ฟ้าไปซะทีเดียวนะครับ ด้านตัวขับเสียงของหูฟังรุ่นนี้เป็นแบบ dynamic ขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับเทคโนโลยีเชื่อมต่อไร้สายเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับตัวหูฟังออกแบบให้กันน้ำกันละอองน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับสามารถใช้ออกกำลังกายเบาๆได้แล้วก็มีระบบควบคุมแบบสัมผัสที่ตัวหูฟังด้วยนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับการสวมใส่เวลาเราถอดมาปุ๊บมันก็หยุดเล่นอัตโนมัติอันนี้สะดวกมาก ด้านแบตเตอรี่ในตัวหูฟังตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ถึง หก ชั่วโมงถ้าเราใช้ฟังเพลงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้งานได้นานถึง สี่ ชั่วโมงถ้าเราใช้โทรคุยสนทนานะครับตัวเคสชาร์จที่มาด้วยกันเนี่ยเอาไว้เก็บหูฟังแล้วก็ชาร์จเพิ่มได้อีกสามรอบนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ฟังเพลงนะครับจะฟังได้นานเวลารวมทั้งหมดจะไปถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเราใช้โทรคุยนะครับเวลารวมในการใช้งานทั้งหมดจะไปถึง สิบหก ชั่วโมงก็ถือว่าเรียกว่าเหลือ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 ใช้พอสมควรนะครับสำหรับหูฟังไร้สายที่เป็นแบบ True Wireless อย่างนี้นะครับ อ้าวครับท่านผู้ชมครับทีนี้เราก็มาแกะกล่องลองใช้งานกันดูนะครับจริงๆผมแกะใช้งานไปแล้วแหละนะครับแต่อันนี้เอาตัวกล่องมาให้ดูเป็นเรียกว่าเป็น sample นะครับว่าเวลาซื้อมาเนี่ยท่านซื้อมาจะเจอกล่องแบบไหนนะครับกล่องหน้าตาเป็นยังไงอุปกรณ์ที่มาด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็หน้ากล่องเขาก็เขียนนะครับว่า Crystal Clear Sound Quality นะครับก็คือเสียงดีกระจ่างชัดนะครับก็เป็นการโฆษณาหูฟังของเขานะครับแล้วก็ สามารถฟังเพลงได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้หมายถึงการชาร์จรวมนะครับ ไม่ได้หมายความว่ายิงยาวทีเดียวนะครับ หมายถึงว่าเวลารวมในการใช้งานคือชาร์จในหูฟังในในเคสหูฟังในเคสชาร์จเนี่ยจะใช้รวมได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ตัวกล่องก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ทั่วไปนะครับ เป็นทั่วไปนะครับ ตัวนี้ กล่องก็ นี่ครับนี่ แกะออกมานะครับ ตัวเคสตัวหูฟังก็จะมาด้วยกันตรงนี้เลยนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มีสายชาร์จสั้นๆมาให้เส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ นะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ซี ก็ สำหรับเสียบชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์หรือ power bank หรือว่าเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็ได้เลยนะครับ นะครับนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จตรงนี้นะครับนี่เคสเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ตัวหูฟังนะครับ ค่อนข้างผมถือว่าเป็นหูฟังราคาประหยัดนะครับ ที่ดีไซน์เนี่ย เนี่ยอย่างท่านผู้ชมเห็นนะครับเนี่ย ค่อนข้างสวยงามนะครับ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็อยู่ในอยู่ในโซนกระทัดรัดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เล็กมากนะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะ ตัวพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานนะครับ ตัวหูฟังผมบอกเลย ดูดีเลยนะครับ คือราคาพันกว่าบาทที่เป็น True Wireless เนี่ย โอเค พวกแบบก้านๆเนี่ยนะครับ มันก็มันก็มีหลายยี่ห้อนะ ที่ก็ทำเป็นแบบก้านๆอย่างนี้นะครับ แต่ดูสิเขามีการมนนะครับ มันมันดูสวยอะสำหรับผมผมว่ามันดูมันดูมีดีไซน์นะครับ สีเขียวก็สวยนะครับเอ้สีฟ้านะครับ สีฟ้าที่มันดูเป็นเขียวๆนะครับ อันนี้เป็นสีขาวก็ดูสวยไปอีกแบบ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันเป็น มันเป็นดีไซน์แบบกึ่ง in-ear นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นดีไซน์แบบกึ่ง in-ear มันก็ มันก็จะมี มันจะไม่เป็นเชิง in-ear ไปซะทีเดียวนะครับ เนี่ยแกนมันจะไม่มีแกนยาวๆยื่นเพื่อจะแหย่เข้าไปในรูหูเรานะครับ มันมีแกนมาสั้นๆนิดเดียว แล้วก็ มีตัวนี่จุก เป็นจุกซิลิโคนนะครับ ที่ให้มันกระชับมากขึ้นนะครับ เวลาใส่เข้าไปในหูมันก็จะกระชับมากขึ้น ตัวจุกซิลิโคนเนี่ยสำหรับหูคนที่มีหลายๆขนาดนะครับ ก็ก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่มาให้นะครับ อยู่ในซองนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะมาใช้ เพราะว่า ขนาดกลางที่เขาให้มาเนี่ยก็เรียกว่า พอดีกับการใช้งานของหูผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เอาไปลองใส่แล้วมันใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปก็ลองแกะซองอันนี้นะครับ มันมีซองเป็นจุกซิลิโคนนะครับ ที่เขาให้มาด้วยกันอีกสองไซส์นะครับ มีเล็กกับใหญ่กว่านี้ ก็ลองเปลี่ยนดูครับ ให้ใส่แล้วมันพอดีหูนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดง่าย แล้วก็คุณภาพเสียงมันจะดีกว่าด้วย เพราะมันจะซีล สัญญาณรบกวนการรบกวนจากภายนอกได้ดีกว่าด้วยครับ สำหรับการจับคู่เชื่อมต่อใช้งานนะครับ ก็ปกติทั่วไปเลยครับ หูฟังตัวนี้เนี่ย เรามีปุ่มตรงนี้นะครับ กดเพื่อเข้าโหมดจับคู่ใช้งานนะครับ โดยการกดค้างนะครับ จนไฟตรงข้างหน้าเนี่ยมันกระพริบนะครับ เป็นสีขาวๆนะครับตามนี้ นี่ถ้ามันกระพริบเป็นเข้าโหมดสีขาวอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามันเข้าโหมดจับคู่ใช้งานแล้ว เราก็มาที่อุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ หรืออุปกรณ์เครื่องเล่นเพลงที่มันมีบลูทูธเนี่ย แล้วก็เข้าไปในโหมดเมนูเชื่อมต่อบลูทูธอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปหาชื่ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น HUAWEI FreeBuds SE นะครับ HUAWEI FreeBuds SE แล้วก็กดเชื่อมต่อไปอย่างนี้นะครับ นี่จับคู่กดจับคู่ไปนะครับ จากนั้นทุกครั้งที่เราเปิดใช้งานขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติ ซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับ ผมบอกให้เลยครับ เป็นหูฟัง True Wireless ราคาไม่แพงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมต่อได้เร็วมาก ลองดูนะครับ นี่ผมตัดการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่า เราแค่เปิดฝานะครับ มันก็เชื่อมต่อแล้วปุ๊บ ดูความเร็วในการเชื่อมต่อของเขานะครับ นี่ประมาณนี้ อึดใจเดียวสั้นๆ เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้เองง่ายมากนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน ชื่อ HUAWEI เอ ไอ Life ได้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้มีประโยชน์อะไรอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ตัวแอปเนี่ยพอเราใช้งานร่วมกับตัวหูฟังนะครับสมมุติผมหยิบตัวหูฟังออกมาใช้งานนะครับนี่อย่างนี้ เมื่อมัน connect เชื่อมต่อกับตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ตัวแอปเนี่ยมันก็จะบอกนี่มันบอกสถานะด้วยว่าหูฟังข้างซ้ายนะครับ ข้างขวานะครับ มีแบตเตอรี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นตัวแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์หูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ในตัวเคสชาร์จนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออเราต้องชาร์จเมื่อไหร่ เราเหลือเวลาในการใช้งานอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมว่าสะดวกมากเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ตรงนี้มีให้เราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะครับ ในอนาคตเผื่อมีการปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะครับ เราก็สามารถมาอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ง่ายๆ จากในแอป HUAWEI เอ ไอ Life ซึ่งแอป HUAWEI เอ ไอ Life นี่นะครับเขาออกแบบให้เราสามารถใช้งานได้ทั้งอุปกรณ์ในอุปกรณ์ Android แล้วก็ iOS นะครับ ผมลองละใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยถ้าเกิดเราใช้มือถือของ HUAWEI เองนะครับ หรือว่า Android รุ่นใหม่ๆ บางรุ่นก็อาจจะมีเมนูที่ต่างกันนิดหน่อย เช่นเมนูเปิดปิดตัวตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงานเท่านั้นเองครับ ที่เหลือเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการบอกแบตเตอรี่นะครับ การอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ หรือหัวข้อที่เป็น Help นะครับ เป็นตัวช่วยในการใช้งานต่างๆ ว่าเรามีข้อสงสัยอะไรก็เข้ามากดดูตรงนี้ได้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถปรับแต่งได้จากตัวภายในตัวแอปพลิเคชัน HUAWEI เอ ไอ Life เนี่ยก็คือ ส่วนของการ Touch Control นะครับนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ มันก็สามารถปรับแต่งได้ทั้งการ Touch หูฟังข้างซ้าย การ Touch หูฟังด้านขวานะครับ โดยการ Touch Control หรือว่าการ ควบคุมสั่งงานด้วยการสัมผัสในหูฟังรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการสั่งงานแบบ Double Tap นะครับ คือแตะสองครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่มีการแตะหนึ่งครั้ง ไม่มีการแตะสามครั้งนะครับ ก็ แยกแค่ว่าหูข้างหูหูฟังข้างซ้ายเราจะให้แตะสองครั้งแล้วมันสั่งงานอะไรนะครับ นี่ก็เลือกได้ตั้งแต่เล่นเพลงหยุดเพลง เลื่อนเพลงไปข้างหน้าเลื่อนเพลงย้อนหลังนะครับ หรือว่าเปิดใช้งานไอ้ voice assistant ขึ้นมาพวก Google Assistant หรือว่า Siri อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะปิดเลยไม่ใช้งานก็เลือกไปที่ None นะครับ ข้างขวาก็คล้ายๆกันนะครับ ว่าแตะสองครั้งแล้วจะให้เป็นอะไรเราสามารถเข้ามา เลือกได้เองนะครับ ว่าเราอยากจะให้มันเป็นอะไรนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับแอป HUAWEI เอ ไอ Life สำหรับ HUAWEI FreeBuds SE ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้งาน HUAWEI FreeBuds SE นะครับ ผมบอกกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ค่อนข้างใส่สบายนะครับ เนี่ยผมใส่อย่างนี้นะครับ เป็นหูฟังที่ใส่นานๆแล้วไม่ค่อยเจ็บหูสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังเป็นหูฟังที่สวมใส่ได้ค่อนข้างกระชับด้วยนะครับ สามารถใส่ออกกำลังกายเบาๆได้สบายๆนะครับ มันไม่หลุดไม่ได้หลุดง่ายๆนะนะครับ แล้วก็ตอนใส่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับ ก็รู้สึกว่ามันกันเสียงจากภายนอกได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ feeling เนี่ยน้องๆหูฟังที่มีระบบตัดเสียงรบกวนเลยแหละครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ตัดจนเงียบเหมือนอย่างพวก AirPods Pro หรือว่า Sony ดับเบิลยู เอฟ พัน Mark X Mark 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 โฟร์ อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ตัดประมาณนึงแต่มันไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะครับ สามารถใส่เพื่อให้เราสงบจากภายนอกได้พอสมควรสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ย เท่าที่ได้ลองรับสายโทรคุยนะครับ ปลายสายไม่เคยมีใครบ่นนะครับ ว่าได้ยินเสียงไม่ชัดหรือว่าเสียงไม่เคลียร์ อันนี้ผมถือว่าสอบผ่านได้สบายๆเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปลองในกรณีแบบว่าโหดๆนะครับ เช่นอยู่ในที่ที่มีลมแรงๆ หรือว่ามีเสียงรบกวนเยอะๆนะครับ นั้นก็เดี๋ยวต้องไปลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นถ้าเราใส่ใช้งานในออฟฟิศในบ้านหรือว่าใส่เดินในห้างแล้วมีคนโทรมาเนี่ย ปลายสายไม่เคยมีใครบ่นเลยนะครับ ว่าเสียงไม่ดีหรือได้ยินไม่ชัด แต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงเลยนะครับ ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่เอาหูฟังตัวนี้มาลองเนี่ย สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ผมนะครับ ในแว็บแรกที่ได้ลองฟังเลยเนี่ย คือเรื่องของเสียง เมื่อมาคุยกันเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ บอกอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ย เป็นสิ่งแรกที่หูฟังรุ่นนี้ทำให้ผมประหลาดใจเลยนะครับ คือผมฟังแว็บแรกแล้วก็ฟังไปสักพักนึงเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน เป็นหูฟังไร้สายราคาไม่แพงนะครับ ที่เสียงดีกว่าหูฟังที่ราคาสูงกว่าหลายๆรุ่นของหัวเว่ยเองแล้วก็ของยี่ห้ออื่นนะครับ คือปกติหูฟังไร้สายราคาถูกๆอย่างนี้นะครับ พันกว่าบาทเนี่ยถือว่าไม่แพงนะ มักจะให้เสียงแบบว่ามันไปทางใดทางหนึ่งแบบชัดเจนเลยนะครับ คือไม่ทุ้มเยอะไปจนเสียงทึบไปเลยนะครับ ก็แหลมเยอะไปจนเสียงบางนะครับ สมดุลเสียงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยผ่านในแง่นี้นะครับ แต่สำหรับหูฟังตัว FreeBuds SE เนี่ย แว็บแรกที่ผมได้ฟังเลยนะครับ เออ มันเสียงกว้างดีนะครับ แล้วก็มันเป็นเสียงกว้างแบบที่มีเนื้อด้วยนะครับ กว้างแบบไม่กลวงนะครับ Impact แน่น เสียงคมชัดฟังสนุก สมดุลเสียงโดยรวมเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นกลางไปซะทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีการยกทุ้มยกแหลมมาประมาณหนึ่งสไตล์ V-shape อี คิว นะครับ ให้เสียงที่ออกมาฟังสนุกคึกคักนะครับ ทุ้มเด่นแต่เก็บตัวเร็วนะครับ ทำให้ทุ้มของมันเนี่ยไม่บวมหรือว่าล้นมากจนเกินไปนะครับ ทำให้ภาพรวมของเสียงทั้งหมดเนี่ยยังคงมีความเปิดเผย มีความสดใส คุมโทนเสียงในภาพรวมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และก็ไม่ได้มีอะไรที่ฟังดูแตกแถวหรือว่า ขาดขาดเกินเกินจนฟังแล้วแปลกประหลาดอะไรประมาณนั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อมาเทียบกับอย่างเนี้ยนะครับ หูฟังอย่าง AirPods สาม อันนี้ผมซื้อเองส่วนตัวเลยนะครับ ซึ่งมีดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ คือเป็นหูฟังกึ่งกึ่ง in-ear เหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้เสียงแบบ V-shape อี คิว เหมือนกัน แต่เสียงของเจ้า AirPods สาม นี่นะครับ ผมรู้สึกว่ามันยกกลางแหลมมากกว่าด้านทุ้มนะครับ ถ้าเราฟังเพลงทั่วๆไปหรือฟังสตรีมมิ่งทั่วไปนะครับ บ่อยครั้งที่ผมพบว่า เสียงกลางเสียงแหลมของมันเนี่ยมีลักษณะออกแข็งๆหน่อยนะครับ ฟังไม่ค่อยสบายหู มันไม่ smooth เหมือนอย่างรุ่นพี่อย่างอย่างตัว AirPods Pro อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเมื่อเทียบ กับระหว่างหูฟัง AirPods สาม นะครับ กับ FreeBuds SE นะครับ มันก็เป็นรอง FreeBuds SE ในแง่นี้ด้วยเช่นกันครับ เรื่องความ smooth ในการฟังนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากเราวัดกันเฉพาะเรื่องของเสียงนะครับ ในโหมดการฟังเพลงแบบสเตอริโอทั่วไปเนี่ยนะครับ ท่ามภายใต้ความไม่ perfect ของหูฟังทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ คือ FreeBuds SE กับ AirPods สาม เนี่ย ส่วนตัวนะครับ ผมชอบเสียงของ FreeBuds SE มากกว่าครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลามาสรุปรวบยอดกันแล้วนะครับ ว่าสำหรับหูฟัง HUAWEI FreeBuds SE ตัวนี้เนี่ย ผมชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะครับ จุดเด่นแรกเลยที่ผมชอบนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังไร้สาย True Wireless ราคาย่อมเยาที่เสียงดีเกินราคาจริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมยืนยันเลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่ผมอยากจะมาทำคลิปเพื่อแนะนำท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับ ที่ชอบอีกอย่างคือมันมีแอปใช้งานร่วมกันนะครับทำให้เราดูสถานะแบตเตอรี่ หรือว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเชื่อมต่อรวดเร็วเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไปแล้วนะครับว่ามันเชื่อมต่อได้เร็วแค่ไหนนะครับการเชื่อมต่อเสถียรด้วยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานแยกเดี่ยวๆได้ทั้งสองข้างนะครับหูฟังที่แพงกว่าบางตัวยังทำไม่ได้เลยนะครับและก็เป็นหูฟังราคาไม่แพงที่มี เซ็นเซอร์ตรวจจับการสวมใส่ด้วยนะครับเรื่องแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างทนนานนะครับใช้แล้วเนี่ยแบตมันไม่หมดไวจนเราหงุดหงิดนะเวลาเราใช้ดูหนังดูซีรีส์ยาวๆเนี่ยผมถือว่าแบตอยู่ในเกณฑ์ ค่อนข้างอึดในช่วงปานกลางไปจนถึงค่อนข้างอึดเมื่อเทียบกับหูฟังตัวอื่นๆนะครับทีนี้ก็ตามภาษาของหูฟังที่ราคาไม่แพงนะครับมันต้องมีจุดที่ไม่ชอบบ้างนะครับจุดที่ผมไม่ชอบเลยสำหรับหูฟัง FreeBuds SE ตัวนี้ก็คือระบบ Touch Control ของมันเนี่ยที่ออกแบบมาให้สั่งงานได้แค่การแตะสองครั้งเท่านั้นนะครับทำให้การสั่งงานเนี่ยค่อนข้างจำกัดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าจะให้ดีกว่านี้มันควรรองรับการแตะแบบสามครั้งด้วยนะครับอันนี้ตามความรู้สึกผมนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างขัดใจผมมาก พอสมควรนะครับก็คือมันเป็นหูฟังไร้สายเนี่ยที่เวลาผมจะสลับการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างเครื่องที่เคยจับคู่กันไว้เนี่ยมากกว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยผมไม่สามารถกดเชื่อมต่อที่เครื่องใหม่ได้ทันทีเลยนะครับมันจำเป็นจะต้องตัดการเชื่อมต่อจากอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ก่อนหน้าซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นใครใช้หูฟังไร้สายรุ่นนี้เนี่ยกับอุปกรณ์มากกว่าหนึ่งตัวแบบผมนะครับรับรองว่าต้องเจอปัญหานี้แน่นอนครับแต่ถ้าใครที่เอาไปใช้กับอุปกรณ์แค่ตัวเดียวนะครับเช่นเอาหูฟังตัวนี้ไปใช้กับมือถือหรือแท็บเล็ตแค่เครื่องเดียวเนี่ย คุณก็คงจะไม่เจอปัญหานี้นะครับ อ่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ฟังแล้วหรือว่าดูแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับว่าตรงไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับก็ เรียกว่าทั้งหมดนี้คงพอเป็นแนวทางให้คนที่สนใจหูฟังรุ่นนี้นะครับสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลพิจารณาเบื้องต้นก่อนการตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าท่านผู้ชมชมแล้วเนี่ยชอบใจก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มาพบกันอีกทีในโอกาสต่อไปนะครับตอนนี้ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ